สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมเอาโปรอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์กันครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะมีพิธีกรคนใหม่ครับ นั่นก็คือคุกกี้ Oc ของผมเองครับคุกกี้ครีมินเชิญขึ้นมาเลยครับผม สวัสดีครับ งั้นฉันขอตัวก่อนละ อ๋อโอเค งั้นฉันมาเริ่มกันเลยดีกว่าเข้าเซิร์ฟเวอร์ มานี่เลยเซิร์ฟเจ้าเก่าของอโปผมคุกกี้ครีมมิจะมาเล่นเกมเกมเวทวอลหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ เออ ทำไมมันเข้านานจังวะ เข้าไม่ได้ What the เอาล่ะไหนๆก็เข้าไม่ได้ละงั้นก็เข้าเซิร์ฟหลักเลยละกัน มาเลย Murder Mystery ได้เวลาเล่นละ อืม innocent คนบริสุทธิ์ คงไม่มีอะไรมั้งนอกจาก เออ เกิดอะไรขึ้นวะ ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> เออ โอเคไปหาผู้เล่นนะดีกว่า ไหน ไอแมวที่ฆ่าใช่ไหม โอ้โห มันฆ่าขึ้นเรื่อยๆแฮะ เฮ้ย ในขณะเดียวกัน ผมเพิ่งคิดเพลงออกได้หยอกไปข้างนอกแว็บ ฉันได้เดินเล่นที่บ้านแสนสวย และแล้วผมก็ตายอย่างสงบ โดยแมวน้อยน่ารัก กลับมาละ เอาล่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าแมวเหมียว เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแมวตัวนี้ อย่าบอกนะว่ามันมี skin นี้ซ้ำสองสองคนที่ใช้ โอ้ ให้ตายเหอะ ดูซิว่าไอ้แมวที่เป็นบริสุทธิ์อะจะรอดไหม ว้าว สวยดีนี่ เอาล่ะจบแล้วตาแล้ว ฮะ เบลอ แมว skin สามสองโอ้เบลอแล้วไอ้นั่นจระเข้เบลอเบลอ เอาล่ะดูเหมือนจะได้เป็น innocent อีกแล้วครับ คนบริสุทธิ์ เอาล่ะโอ้สวัสดีคู่หูของโซนิกเทลเอ้า อยู่โอเค เก็บทองเพื่อเอามายิงธนูเออ เออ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 อมูกุสกระโดดข้ามละไม่สนแล้วว่าใครคนดีคนบริสุทธิ์ผมเอาตัวรอดก่อนเถอะ ตอนนี้อาจจะไม่มีคนตายแต่ว่าเอาตัวรอดก่อนเถอะเออท้องท้อง อืมมีคนตายเพิ่มละโอ้โหโอ้โห ธนูนี่ โอ้โอ้ วิ่งหนีครับจังหวะโอ้ ธนูตายครับเอ้ามีคนเก็บเก็บได้โอเคเอ้าตายอีกรอบเกิดอะไรขึ้นเอ้า มีคนตายเพิ่ม มีคนเก็บธนูเอ้าตายอีกโอ้จะเอาไงดี ต้องหาทางหนีละ ไม่งั้นโอ้ธนูตายอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอีกเลย เมื่อกี้ โอ้ได้กะไม่ไม่ได้ละต้องรีบ เอ๊ะ ดุยไม่ตามอ่ะโอเค รีบเก็บทองด่วนไม่อยากจะตุย ทองทอง โอเค ทองครบละเอ้ยเทลมาโอเค เทลไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่าใครคือฆาตกรดรีมดรีม เอาละ เดินไปตรงนี้ครับดูซิว่าดรีมมันจะอยู่ไหน เว้นแต่จะมีคนเอ๊ะ อืมเขาเนี่ย แถวนี้ดรีมคงมาหรือเปล่านั่นนะ เออละแล้วดรีมดรีมดรีม เอาละเข้าไป ในนี้คงไม่มีอะไรหรอกมั้งนะ โอเคทุกคนมามาแถวนี้ โอ้เกมจบแล้ว เกมจบสักที นั่นไงดรีมโอ้คนที่เป็นฮีโร่ก็เทลด้วยโอ้เยี่ยมมากเลยเพื่อน โว้ต้องไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง เคยได้เรื่องเลือดและฝุ่นไหม เล่นมาเออเป้าหมาย โอ้ยพลาดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้นั่นรอดตัวตัดมาที่เทล <laughs> โอเค อืม งานนี้ต้องแนบเนียนหน่อย <laughs> โอ้โห นี่ปาไปตั้งหนึ่งนาทีนะฆ่าได้แค่คนเดียวโอ้โหแนบเนียน เอาละเอ๊ะ เอ้ยได้จังหวะ <laughs> คงไม่มีใครเห็น <laughs> โอ้โอ้ <laughs> โย่วัสอาพาดพลาด <laughs> ตัดไม้นี่ก็พลาดด้วย โอ้ เอ้ยสวัสดี <laughs> สวัสดีคนถือบล็อกดิน เอาละไปละ เฮ้ย เอ้ยเพื่อนอย่าคิดว่าจะรอดไปได้นะ <laughs> อ๋อมันหนีไปละโอเคหาเหยื่อใหม่ ลงมาเก็บเหรียญเอ้ยเหรียญเหรียญ เออ เอ้ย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 เพื่อนเพื่อน อย่าคิดนะว่าจะหนีไปได้อะ เอ้ยเพื่อนมาเอามาเอานี่หน่อยไหม เออ สวัสดีครับ เอาละจังหวะนี้เฝ้าธนูครับ เก็บเหรียญแล้วก็เฝ้า เชื่อดิถ้าผมออกไปปุ๊บมีคนมาเก็บแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมาชัวร์ เอาละ มาเสื้อนิดหน่อยดิ เพิ่มสปีด เฝ้าเฝ้าทุกดอกไม่มีใครมาเชื่อดิ แต่พอห่างปุ๊บมา ในขณะนี้ผมทำสถิติเก็บเหรียญดีกว่า เพราะตอนนี้เหลือสี่คนแล้วเนี่ย เฮ้ยมีคนเก็บธนู โอ้ what's up วะ เบื่อ เบื่อโซนิก โอ้ให้ตายเถอะ ได้เวลากลับเป็นร่างเดิมละเอออโปอยู่ไหนวะมาดูนี่หน่อยนี่โซโซนิกเพิ่งฆ่าฉันอะอโปอยู่ไหนวะอโปอโปทำอะไรอยู่วะ ตัวตัวฉันเวอร์ชันคนทำอะไรอยู่วะ เอาล่ะได้เวลาเก็บเหรียญแล้วได้มาแค่หนึ่งเอง เอาล่ะไอคนที่ฆ่าฉันอยู่นะเออ โว้ทั้งคู่กำลังใช้ความร่วมกันดีละเออ ไอคนหนึ่งกำลังเล่นอีกคนหนึ่งรีบไปหาธนูละโอ๊ยธนูใครเก็บได้อะ เอา เก็บไว้ โอเค เอาล่ะมาในแมปนี้กันเลยดีกว่า ก็ เออ what the f- เอาล่ะตัดมาเลยดีกว่าเอาเป็นซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นละกันครับเอาล่ะ เปิดมาก็ตายเลยเหรอ อืม เอาล่ะขอตัดมาที่หนึ่งนาทีสุดท้ายดีกว่า มันนานจัดเลยอะหาฆาตกรไม่เจอ เอาล่ะ และในจังหวะนี้เหลือสองคนสุดท้ายชุดอวกาศ ชุดนักบินอวกาศธนูครบเหลือแค่ตามหาฆาตกร อืม ในขณะนี้ผมจะทำแต้มเก็บเหรียญไปด้วยดูซิ โอ้โห เหลือผมคนสุดท้ายเลยเนี่ยโอเค เอาละฆาตกรอยู่ไหนเอ่ย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก เอาล่ะโอ้ อืมเอาเป็นว่ารีบหาฆาตกรดีกว่าแล้วมันจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนวะ หรือว่ามันกำลังจะตามหาผมแต่ว่าผมก็จะตามหาเหมือนกันแต่ว่าหาไม่เจอ อืม เอ๊ะไปไหนวะรอตรงนี้แป๊บ เอ่อ โอ้อยู่คนละซีกโลกเลยเนี่ย โอ้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเอ้ยเก็บทองเยอะขนาดโอ้มันออกไปละ โอเค เก็บต่อไป เอาล่ะ ได้เป็น innocent อีกแล้ว เออได้ยินเสียง เออ เฮ้ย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 เจอละคนถือดาบละหนีก่อนหนี เล่นใหม่เลย เอาละครับมาเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่าเออ ไม่มีอะไร อืมเอ้ยเพื่อนนายแย่งทองฉันที่จะกำลังเก็บ เอาล่ะไปที่อื่นกัน เอาล่ะครับ อืมครบละ ได้แต่หนูละ เออเมื่อกี้อะไรอ่ะ เพื่อนจะลงไปไหนอ่ะโอเค เฮ้ยเฮ้ยธนูธนูโอ้ยมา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 ธนูเบี้ยวอ่ะ อืมไอตัวเล็กๆนี่มันอะไรหรือว่าเป็นแค่หลุมศพ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโหลดโหลดเออนั่นแหละหนีหนีหนี เอาละดูเหมือนว่าจะเกิดศึกใหญ่ข้างล่างแล้วครับและในขณะเดียวกันนั้นเจ้าหน้ากำลังเก็บทองอยู่ครับ และไอ้ฆาต โอ้ จบได้สวยครับยิงแม่นมากเลยครับผมโอ้เกมสุดท้ายที่ โอเคอย่างน้อยคนบริสุทธิ์ก็ชนะ เอาล่ะจบ กันแค่นี้ครับเอาเป็นว่าสำหรับคุกกี้ครีมนี้อย่างผมขอขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไว้เจอกับอโปครับ เอาละ ภารกิจเรียบร้อยแล้วดูซิอโปทำอะไรอยู่ทำไมตอนนั้นถึงเรียกแล้วไม่มา โย่อโปเองกำลังทำอะไรอยู่อะ สงสัยต้องจัดการด้วยวิธีนี้แล้วแหละ